รู้ไหม 11 11 12 12 วัน Shopping Day เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง วัน Shopping Day นะครับเกิดตั้งแต่ปี 2009 แล้วโดยอาลีบาบานะครับวันแรกที่เกิดขึ้นก็คือ 11 เดือน 11 เป็นวันคนโสดของคนจีนนะครับผมพอเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแคมเปญแบบช้อปปิ้งแห่งชาติ แล้วก็จากวันแรกจนถึงปัจจุบันในแคมเปญนี้สามารถเติบโตได้ถึง1ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว 11 11 12 12 หรือวัน Shopping Day นะครับถึงจะเป็นแคมเปญที่ทำให้เราขายดี แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลลูกค้าด้วยตัวเองอ่ะไม่ได้นะครับ2ก็คือเรื่อง GP เรายิ่งขายดี GP เรายิ่งเสียเยอะ 3 ก็คือคู่แข่งแน่นอนว่าคู่แข่งทางการตลาดในวันนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวทำให้เราต้องลดราคาสู้กำไรมันก็อาจจะน้อยลงนะครับยังมีตัวช่วยดีๆอย่าง CDP นะครับที่มาใช้ในเรื่องของการเก็บข้อมูลของลูกค้า แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัว loyalty เข้าไปให้ลูกค้ามาลงทะเบียนของคำสั่งซื้อต่างๆพอเรามีข้อมูลเหล่านี้ครับเราสามารถสร้างแคมเปญ Double Day ของเราเองได้ ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักกับลูกค้ามากขึ้นทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถรักษาฐานลูกค้าแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับผม